FDG Mod FDG Mod Yo FDG Mod ต้องจัดที่ขอบใครอยากเก็บใครต้องใช้เราชูนั้นจบ Line Ranger PUBG จัดที่มันขันยาว Call of Duty Hero ก็บอกเลยว่าพาว FDG Mod เทไม่ต้องรอหล่อนได้ทุกโซ่ไม่ต้องไม่กลัวใครพอรอจะขึ้นในยิงมาเช็ดแปรพออย่าเทปไปจะต้องไปเช FDG Mod ไม่ต้องเสียเวลาไตแค่ไม่โมดอยู่ในมืดดูช่วยเทปแบบนี้ไม่ใช่เทวพระจือจะขึ้นไลน์ตักเร็วเข้าทีมเรามาเลย FDG จะถึงยันทุกแกไม่มาอย่าเปิด FDG Mod เสริมพลังทีมเราใครไม่เล่มโปรู้วันจะแวะไม่เอาเข้ามาเป็นแก๊งชนะจะเซิร์ฟได้มาพวกแทบสุดในย่านต้อง FDG Mod FDG Mod เธอไม่ต้องรอหลั่นได้ทุกโซ่ไม่ต้องไม่กลัวใครพอแรงจะขึ้นง่ายอย่ายิงอย่าแชทแปรพออย่าเททันใจต้องใช้ FDG Mod FDG Mod พร้อมพาทุกคนขึ้นรัง เลิกเกมสนุกชัวร์ไม่มีสะดุดเลยฟึนอยากเทพมือใครต้องใช้ให้ครับสูตร FDG Mod ตัวจริงในเกม Mod FDG Mod FDG Mod เธอไม่ต้องรอเล่นได้ทุกซอกไม่ต้องไปกลัวใครพอแรงจะขึ้นไงยิงอย่าแชทแต่พออย่าเทปทันใจต้องใช้ FDG